อ่ะ Exhibition เพิ่งจบไปเป็นไงบ้าง
ครับผม ดีครับดีใจมากเลยครับที่แบบว่าเพราะมัน มาตรการมันดีสถานการณ์มันดีขึ้นพอได้แบบว่าได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ส่งท้ายซีรีส์ไปด้วยกันก็รู้สึกดีใจครับผม
เป็นยังไงบ้างพอได้เห็น Exhibition ของเราแบบโอ้
มันเป็นเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นรูปแบบใหม่เนาะในการ represent ความเกี่ยวกับซีรีส์ที่ในรูปแบบ Digital Art Exhibition อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ มีความ ใหม่ความแบบความว้าวในแบบว่า คือเราเคยไปถ่าย MV ที่นั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็พอแบบพอจะจัดเกี่ยวกับ Bad Buddy เราเลยแบบ เอ้ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างเลยคือเราก็แบบไม่รู้อะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูแล้วก็เออว้าวว่าแบบว่าเออแต่ละอย่างมันมีทุกอย่างเกี่ยวโยงกับซีรีส์อะไรเงี้ยเราก็
อืม
รู้สึกว่าทีมงานเก่งมากครับผม
แฟนๆเขาไปดูแล้วเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนรำลึกไปถึงกับ Bad Buddy เนาะเราเองในฐานะนักแสดงอะเราไปดูเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ เราก็รู้สึกว่าได้ย้อนรำลึกในแบบบางเซตบางอย่างห้องนอนพัดป่านเงี้ยมันก็ถูกจำลองขึ้นมาในห้องนั้นอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงตอนที่เราถ่ายว่าแบบว่าเออมันก็เป็นประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างที่ รูปภาพเบื้องหลังหรือว่าเป็นนู่นนี่นั่นที่แบบ ที่เกี่ยวกับซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่าประทับใจครับผมรู้สึกว่าได้ย้อนแล้วก็เหมือนแบบว่าคือแฟนคลับมันก็จะมี feedback ส่วนหนึ่งว่าบอกว่าเออแบบเหมือนเราได้ใกล้ชิดพัดปานจริงๆเหมือนเขามีชีวิตอยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับผม
ถ้าพูดถึง Bad Buddy ขึ้นมาณนนท์คิดถึงอะไร
ถ้าพูดถึง Bad Buddy จริงๆก็คิดถึงบรรยากาศกองครับผมก็คิดว่า เมื่อเราทำงานมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยบรรยากาศกองแบบนี้มันหายากสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เราสนิทกับทุกคนในกองทุกตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเราคุยเล่นกันเรา enjoy แล้วบรรยากาศกองมันดีอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าหาได้ยากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้โปรเจกต์นี้คือปิดจริงๆจบจริงๆเลยไหม
ครับ อะไรนะครับ
ตอนเนี้ย Bad Buddy คือปิดโปรเจกต์จริงๆเลยไหมตอนเนี้ย มันจะมีอะไร
ถ้าสำหรับ Bad Buddy ก็อาจ จะจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโอมและนนท์ก็อาจจะ แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้ก็มีรายการคู่อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ติดตามให้ได้แบบแฟนคลับได้แบบว่าเออแบบได้ติดตามผลงานของโอมและนนท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้ก็มีจริงๆก็มีงานคู่กัน มีงานด้วยกันอีกก็อย่างแบบ My Precious อะไรอย่างเงี้ย Vice Versa ก็ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่อยๆสำหรับ
ใช่ครับไปเรื่อยๆครับผม
Bad Buddy ในฐานะนักแสดงเองอะพอจบมันมาแล้วอะสำหรับในฐานะนักแสดงณนนท์ได้อะไรบ้างจากงานผลงานเนี้ย
มัน ถ้าสมมติถ้าในมุมนักแสดงเราอะเราได้เข้าใจคนมากขึ้นอยู่แล้วในทุกๆเรื่องที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเราที่ในการที่เราเข้า character หนึ่งเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราคนเข้าใจคนในหลายแบบมากขึ้นเราเข้าใจตัวละครที่อยู่แวดล้อมตัวละครเราทั้งตัวละครเราด้วยตัวละครอื่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจ อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าใจเรียกว่าเห็นโลกกว้างขึ้นดีกว่าสำหรับ
อืม
ในทุก ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อย ๆ กว้างไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มากแต่มันก็ กว้างขึ้นนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ถอดปราณออกไปหมดหรือยัง
ระดับหนึ่งครับแล้วก็มันก็แบบว่ามันก็มี
ระดับหนึ่ง
ตัวละครอื่นเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะต้อง เอาต้องประมาณอีกสักคิวสองคิวที่แบบว่ามันอาจจะต้องเป็นตัวละครนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่แต่ปานเขาก็มีชีวิตของเขาในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาเป็นอีกผลงานที่แบบภูมิใจแบบสุดเลย
ทุกงานเราภูมิใจหมดครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เรารู้สึกว่าเราก็ ที่เราตั้งใจแล้วมันได้ผลตอบรับดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราได้กำไรด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็ภูมิใจทุกๆงานอยู่แล้วว่าเมื่อเราทำเสร็จเราพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่งานนี้มันมีแฟนคลับที่มากขึ้นคนรักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็น ผลพลอยได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็น สิ่งมันเป็นสิ่งที่เราคุมไม่ได้เนาะมันก็เป็นเหมือนแบบว่าอะไรที่แบบมันพิเศษที่เราได้รับหลังจากเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จำได้ไหมว่าครั้งแรกเราคาดหวังอะไรจากผลงานนี้แล้วก็ตอนเนี้ยมันมีอะไรที่มันเกินคาดหวัง
เกินคาดมาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยครับเราแค่ ตั้งใจทำงานให้มันดีอะเราตั้งใจทำงานให้มันดีในมาตรฐานของเรา ถ้าเราอยากเก่งขึ้นในเรื่องนี้นิดหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยเรื่องบางเรื่อง skill บางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นได้ก็ดีอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราจบเรื่องแล้วอะอันนั้นคือหมดหน้าที่เราแล้วหมดหน้าที่เราแล้วแล้วเราพอใจแล้วแล้วเรารู้สึกว่านั่นแหละคือประสบความสำเร็จของเราแล้วแล้วก็พอเมื่อมันออกสู่สายตาคนอย่างเงี้ยก็มีคนชอบคน ชอบคนที่รักตัวละคร คนที่เริ่มติดตามผลงานผม คนที่ เรียกว่าอะไรเดีย เหมือนแบบ ติดตามกันรักกันได้รู้จักกันจากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกมันเกินคาดของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พลังของแฟนคลับอะมันให้อะไรเรา
อืมอันนี้เดี๋ยวด้อมเขียวแดงนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอันนี้หรือยังเออ
ไม่ได้ชื่อด้อมครับคือ
ยังเนาะ
เราไม่ได้อยากมีชื่อด้อมแบบเป็นทางการว่าเป็นเขียวแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ เป็น symbolic มากกว่าที่มันเป็นรูปหัวใจสีเขียวกับสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่ symbolic เล็กๆน้อยๆว่าโอเค symbolic นี้สื่อถึงโอมกับณนนท์อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่า ชื่อด้อมก็โอมณนนท์เนี่ยแหละครับแต่ก็แล้วแต่เขาว่าแบบว่าอยากเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากไป fix เป็นอย่างเดียวว่าต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางคนเขาก็ชอบชื่อนี้บางคนไม่ชอบชื่อนี้บางคนก็ชอบชื่อนี้บางคนก็อาจจะเฉยๆกับชื่อนี้รู้สึกว่าชื่อนี้พิเศษกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราไม่มีดีกว่า
เอาที่ทุกคนสบายใจว่าเขาอยาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่เราอยากให้ทุกคนมีอิสระในการเลือกชื่อของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วพูดถึงความน่ารักของแฟนๆบ้างที่เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มเรา
ครับ ก็รู้สึกว่าคือก่อนหน้าเนี้ยมันก็ถ้าพูดตรงๆมันก็คนยังไม่ได้เห็นเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนเรายังไม่ได้คนอาจจะเห็นเรารู้จักเราแต่อาจจะไม่ได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรื่องนี้คนแบบคนมาติดตามเราเยอะขึ้นคนรู้จักเราเยอะขึ้นคนเห็นเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มันพิเศษอยู่แล้วอะเราเห็นตั้งนานตั้งแต่เรายังไม่ได้มีแฟนคลับเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำว่าเราว่าแฟนความรักของแฟนคลับมันพิเศษอยู่แล้วการที่ แฟนคลับรู้จักเราในฐานะที่เราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแต่เขา support เราทุกอย่างเลยให้กำลังใจเราวันเกิดเราวันสำคัญ วันเทศกาลอะไรเงี้ยเขาก็ให้กำลังใจเราหรือว่าแบบวันธรรมดาเขาก็ให้กำลังใจเราได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่า แฟนคลับเป็นแรงใจทำให้เราอยากพัฒนาขึ้นทำให้เราอยากเก่งขึ้นในทุกๆอย่างหรือว่าอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดให้เขาได้เสพอะไรเงี้ยครับผม
มันมี message หรือคำพูดแบบไหนที่เราอ่านที่เราเจอแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดีจังเลยที่แบบเรามีเขา
มันจะมีแบบประมาณว่าแบบภูมิใจในตัวเองได้แล้วนะที่แบบที่ทำไปทั้งหมดที่ผ่านมามันเห็นผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้คือเขารู้สึกว่าเขามาเติมเต็มให้เรา
ประมาณนั้น ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้เราภูมิใจตัวเองหรือยังเราได้หรือยัง
เราภูมิใจครับเราภูมิใจเรา เรียกว่าอะไรเดียวเราภูมิใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็
อืม
เรียกว่าอะไรดีถ้า มันก็อาจจะ บางคนก็อาจจะเรียกว่า เป็น พูดไม่ถูกอะแต่แบบว่าเรารู้สึกว่า เราได้กำลังใจที่มากขึ้น
อืม
แบบมากขึ้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบเราไม่สามารถเปรียบเทียบกับอะไรได้เลย
อืมอืม
ใช่ ครับ
ให้คะแนนตัวเองกับเจ้าเด่นในการแบบทำให้แบบ Bad Buddy มาถึงขนาดเนี้ย
ถ้าสำหรับเราก็ประมาณ7ประมาณ8ครับผมเรารู้สึกว่าเราพอเราดูแล้วเราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราปรับปรุงได้แล้วมันก็เลยแบบอะไรประมาณนี้แต่
อา
เราภูมิใจนะเราไม่ได้ไม่ภูมิใจเดี๋ยวแฟนคลับไม่สบายใจว่าเอ้ยเรานอยเ
เราภูมิใจอืม
ราภูมิใจแต่เราในฐานะที่เราเป็นคนทำงานอะเราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ต้องหา จุดบกพร่องของตัวเองอะไรเงี้ยเราค่อยๆแก้ไขกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะเราเพื่อนเราล่ะ
ครับ
ให้เท่าไหร่ดี
พอๆกันแล้วกันครับเพราะว่าเรียกว่าก็ค่อยๆปรับกันไป <laughs> ครับผม
เออ
เรามองในแว่นของคนทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะอีกมุมมองหนึ่งที่แบบว่าบางทีอาจจะเป็น ด้วยเราเป็นคนซีเรียสการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ
อืม
เราซีเรียสมากอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีจุดที่เราซีเรียสมากจนเราแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เราภูมิใจนะเราไม่ได้ภูมิใจเดี๋ยวแฟนคลับจะแบบว่าเป็นห่วงไม่ได้นอยครับแต่
อาเราภูมิใจ
เราภูมิใจเราภูมิใจเราภูมิใจสุดท้ายมันออกมามันทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วครับ
อา หลังจากนี้เดี๋ยวมีผลงานมีรายการใช่ไหมยูทูบเพิ่งปล่อยเองวันนี้สดๆร้อนๆเลย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อืม
โอมนนท์อาเวลครับฝากด้วยครับผม
เอาไป
ครับ
เออเป็นไงพอได้ทำงานกับโอมมากขึ้นน่ะมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
มันเหมือนเราได้ partner ที่ดีในการทำงานเราเรียกว่าอะไรเรารู้ใจกันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่า อ่ะจังหวะนี้ เราแซวกันนะรับกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบจังหวะนี้อยู่ดีอ่ะมึงพูดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ต้องพูดกันแค่แบบว่าแค่ sense มันก็ทันกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมมันมีมุมไหนไหมที่แบบพอยิ่งรู้จักยิ่งเหมือนเปิดมากขึ้นสำหรับเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราเข้าใจเขามากขึ้นดีกว่าครับในข้อเสีย ทั้งข้อดีที่แบบว่าที่เขามีอยู่อะไรเงี้ยเราเข้าใจเขามากขึ้นว่า เรารวมถึงตัวเองด้วยนะเราเข้าใจว่าข้อเสียอย่างเรา มันเข้าใจคนคนหนึ่งมากขึ้นอ่ะเราเข้าใจคนคนหนึ่งมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงมีข้อเสียอย่างนี้ทำไมเขาถึงมีข้อดีอย่างนี้เพราะว่านิสัยเขาเป็นอย่างนี้นิสัยลึกๆเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันเป็นการมันเหมือนกระจกสะท้อนทั้งกันและกันนะครับว่าแบบว่าข้อเสียของเรามีอะไรข้อเสียของเขามีอะไรข้อดีของเราคืออะไรข้อดีของเขาคืออะไร ใช่มันเหมือนได้ partner ที่ดีคนหนึ่งเลย
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง
จากโอมอย่างเงี้ยอืม
หลายอย่างเลยครับมันเป็นรายละเอียดยิบย่อยไม่ได้ครับแต่มันคือโดยรวมมันคือเราได้เห็นข้อเสียตัวเองเราได้เห็น จุดเด่นของเราจุดเด่นของโอมจุดเด่นของข้อเสียโอมอะไรอย่างเงี้ยมีหลายๆอย่างที่แบบว่า มาสะท้อนแล้วเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆ fix กันไปค่อยๆค่อยๆแก้ไขกันไปอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่โอมนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น partner ที่คุยกันได้ทุกเรื่อง
คุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับเราแชร์กันได้ทุกอย่างเลยครับเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรปัญหาหรือว่าเครียดอะไรอยู่เราแชร์คุยกันหมดว่าล่าสุดเราก็แบบว่าถ่ายหนังเงี้ยเราก็พอเลิกกองเราก็อยู่ดีเราก็นั่งคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีชิมอนด้วยอีกคนอะไรเงี้ยเราก็แบบคุยแต่ปัญหาแบบ
แชร์กันได้ทุกอย่าง อืม
บางทีเราก็คิดภาพว่าเราก็ดูเป็นคนแบบเป็นลุงเป็นวัยลุงมานั่งคุยกันเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาปัญหาชีวิตอะไร
มันปรึกษาปัญหาชีวิตแล้วเราไม่ได้คุยเรื่องสนุกอย่างเดียวแล้วอะเราคุยแบบเรื่องปัญหาชีวิตแล้ว มึงกูมีปัญหาเรื่องนี้ว่ามึงควรทำยังไงว่ามึงลองอย่างนี้ดูค่อยๆค่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะแบบบีทที่มันช้าลงอะไรอย่างเงี้ยก็แปลกเหมือนกันแต่สนุกดีครับชอบ
เออเออเห็นเรายกบอกว่าณนนท์โอมชิมอนนี่คือเพื่อนรักเพื่อนตายเลย
ใช่ครับ ก็เรียกว่าก็คิดว่ามัน คิดว่ามันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยช่วย support กันไปแต่ละคนมีจุดเด่นแต่ละคนมีข้อเสียอะไรเราอุดกันไปอุดรอยรั่วกันไปจุดเด่นช่วยกันพาอะไรอย่างเงี้ยสามคนก็คิดว่าน่าจะโอเคกว่า
อืม
ครับผมเพราะว่าแต่ละคนมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
อ่าโอเค
ครับ
ถึงนิดนึงหลังจากนี้แฟนๆจะได้เห็นผลงานอะไรของเราอีก
อืม
หลังจากนี้ใช่ไหมครับก็
หลังจากนี้ครับ
ถ้าภายในปีนี้ที่แบบว่าพูดได้แล้วก็เดี๋ยวมีหนังครับ My Precious นะครับผมแล้วก็ซีรีส์ Vice Versa
อืม
แล้วก็ ของผมเองมีUMG ครับผมแล้วก็มี Dirty ครับแล้ว ก็คิดว่าเพลงก็น่าจะมีในปีนี้ครับผม
แล้วหนังที่จะเข้าโรงวันที่20
SLR ครับผม SLR ด้วยนะครับ
<laughs> งานเยอะ
เยอะครับ เยอะเยอะระดับหนึ่งครับผมครับผม
โอเค